นี่มันใหม่
อะไร
มันชักจะเกินไปแล้วนะช่วงเนี้ย
ทำไม
ไม่สนใจอะไรเลยไงเล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ย
อ้าวปกติหนูก็เล่นแต่เกมเล่นแต่โทรศัพท์แบบนี้
โอ้โหเดี๋ยวนี้มึงเอาใหญ่เลยนะ
อ้าวทำไมล่ะทำไมล่ะก็จะเล่นเกมเล่นโทรศัพท์แบบนี้ทำไมล่ะ
ต่อปากต่อคำนี่ดีจริงๆ
โอ้โหบทขนาดนี้ไม่อยากอยู่เลยบ้านหลังเนี้ย
ไม่อยากอยู่มึงก็ไม่ต้องอยู่
ก็ได้ไม่ต้องไล่หรอกไปแน่นอน
ไปเลยมึงไปเลย
ฉันไปแน่ไม่ต้องไล่
มึงรีบไป
Five minutes later.
อะไร
เช็คสิวทำไมเช็คไม่ได้หรือไง
มึงรีบเช็คแล้วมึงรีบไปเลยไป
ก็เช็คก่อนไงเดี๋ยวออกไปเจอผู้ชายข้างนอกเดี๋ยวมันจะไม่ดี
เออ
เออ
รีบรีบไปเกะกะลูกตา
เออ ไปแน่
ใครจะอยากไปอยู่คนอย่างมึงวะ
ก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกบ้านเนี้ย
งี่เง่าเอาแต่ใจ
ทำเป็นพูดทำเป็นพูดมากเอาจริงพี่เป็นคนที่บ่นเก่งขนาดนี้ไม่มีใครอยากอยู่กับพี่หรอกเดี๋ยวหนู
กูไม่ได้อยากอยู่กับมึงหรอก
เดี๋ยวหนูเช็คสิวเสร็จหนูก็ไป
มึงรีบรีบไปซะวันวันไม่ทำอะไรดูแต่โทรศัพท์เล่นเกมดูซีรีส์อะไรของมึง
โอ๊ยบ่นขนาดนี้ไปก็ได้
เออ
เออ
One hour later.
อะไรอีก
บอกลาแมว
ลีลาเนาะจะไปก็ไปไป
ไปแน่ไม่ต้องให้ก็ขอบอกลาแมวก่อนไม่ได้หรือไงแมวจะต้องอยู่กับคนใจร้ายแบบนี้ต้องปอบกันหน่อย
ล่ำไรจะไปก็ไม่ไปสักที
บ่นมากบ่นล่ำแจ๊ะไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอกคนแบบเนี้ย
เออกูไม่ได้อยากอยู่กับมึงหรอก
ก็ไม่ได้อยากอยู่เหมือนกันก็ขอแค่อำลาแมวก่อนไม่ได้หรือไงไปแน่นอนไม่อยากอยู่หรอก
รำคาญ
น้องแมวแต่แมวจะไม่อยู่แล้วนะหนูต้องอยู่กับคนใจร้ายคนที่ไม่มีสมองไม่มีหัวใจ
โอ้ ยรีบๆไปไปรำคาญขอร้องจะไปก็รีบไป
ไปก่อนนะ
อ้าวทำอะไรอ่ะ
พับผ้าไม่เห็นหรอมีตาก็หัดมองสิ
กูจะบ้าตายคือทำอันนี้เสร็จก็จะไปใช่ไหม
ใช่ก็ฉันพับผ้าค้างไว้อยู่อ่ะก็ต้องพับให้เสร็จก่อนป่ะเสื้อผ้าฉันมีแต่ตัวแพงๆนะ
พับอันนี้เสร็จแล้วจะไปแน่นะ
ใช่
โอเคสัญญานะ
สัญญา
โอเคมาเดี๋ยวกูช่วยเลยมา มา
หยิบตัวนั้นให้หน่อยสิ ขอบใจนะ
อะไร
ขอบใจนะที่มาง้ออ่ะ
เดี๋ยวก่อน กูจะช่วยพับเราจะได้รีบกลับ รีบไป
อย่ามาทำเป็นไก่เลยอยากง้อก็บอกสิบอกกันดีๆคุยกันดีๆก็ได้
กูง้อมึง
ไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรหายโกรธแล้วหายโกรธแล้ว
อ๋อ คือกูรีบช่วยมึงพับจะได้รีบไปไวๆ
อืมอย่าทำมันไก่เลยไม่รู้ตัวสิว่ากำลังง้ออยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำเองก็ได้เธอไม่ต้องช่วยหรอกเขาให้อภัยแล้ว
โอ้ โอ้ แล้วทำไมไม่ยกตะกร้าไปเลยล่ะจะมาพับทำไมอะ
ก็ถ้ายกตะกร้าไปมันเป็นอย่างนี้ถ้าสมมติฝนตกขึ้นมาทำไงไม่เป็นความไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยทำไงโอ้โหใครก็เคยก็ต้องพับก่อนสิ
พอกูช่วยพับหาว่ากูง้อ
เอาก็ง้ออยู่ไม่ใช่หรอ
กูไม่ได้ง้อ
ง้อเธอเธออย่าเธอมาทำอย่างนี้เธอไม่รู้ตัว
จะได้รีบไปไงเกะกะลูกตา
ขอบคุณมากนะพับให้อีกแล้วอะ
งั้นกูไม่พับละ
อ้าวทำไมทำงี้อะถ้าถ้าไม่พับไปนะไปเนี่ยไปไปเนี่ยไปเนี่ย
เชิญ
อือหือ
เชิญเลย
ไม่ต้องทำเป็นมาไล่หรอกพี่ง้อหนูหนูรู้หนูก็ไม่ไปแล้วนี่ไง
อะไรคือง้อ
ก็พี่ช่วยพับผ้าไง
คือพับผ้านี่คือง้อ
ใช่ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวสิไม่เป็นไรให้อภัยแล้วเธอคือจริงๆอะเธอไม่ได้อยากให้เขาไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าเธอทำเป็นไก่แบบทำเป็นไล่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
เอออ่ะ
อ่ะอ่ะพูดงี้พูดงี้ไปนะไปนะไปเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวกูช่วยพับแล้วก็จะได้ไปสักทีมามา
ก็คืออยากง้อแหละแต่แบบว่าทำเชิงไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ไปถอนหายใจถอนหายใจไปเนี่ยไปเนี่ยไปจริงเนี่ยไปนะนี่ทำเป็นนี่คือแบบว่าไม่อยากแบบมีปากทรงปากเสียงอะไรอย่างงี้ไง มีผัวดีก็ดีใจ ผู้ชายมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละคืออยากจะง้อไงแต่ว่าก็แบบปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย อะไร
อ่ะไป ไปพับหน้าบ้านไปไป
เอาอะไรนี้ไปเนี่ย
ไปเลย
ไปไปเลยเนี่ย
เออ
ไปจริงนะ
เออ
ไปแล้วนะ
ไป
จะออกประตูแล้วนะ เอ๊ลืมไปยังไม่ได้ถูบ้านเลย
โอ้เออเดี๋ยวกูพับให้แล้วก็ไปถูบ้านอยู่นี่แหละไม่ต้องไปจบอยู่
แหม ทำเป็นงอ งอเหรองอเนี่ยงอเนี่ยอันเนี้ยคือเรียกว่างองอสิเฮ้ยเบื่อเบื่อว่างอเขาแล้วไม่อยากจะพูด